น้องฉัตรจัดปาร์ตี้วันเกิดพร้อมแตกไลน์ธุรกิจใหม่ Classy Thonglor ธัญญ่าหนิงลูกเกดร่วมยินดี เรียกได้ว่างานนี้เปิดความปังรับต้นปีกันค่ะสำหรับน้องฉัตร ฉัตรชัยเพียงอภิชาติ makeup artist CEO แบรนด์ฉัตรคอสเมติกค่ะ โดยล่าสุดน้องฉัตรได้ผันตัวมาจับอีกหนึ่งธุรกิจใหม่ ในการเป็นหุ้นส่วนผับสุดหรูแห่งใหม่ย่านทองหล่อ Classy Thonglor โดยถือฤกษ์ดีเปิดให้บริการวันแรกในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากการเปิดตัวร้านแล้วยังถือโอกาสจัดปาร์ตี้วันเกิดให้น้องฉัตรไปพร้อมๆกันค่ะภายในงานมีเหล่าบรรดาเซเลบคนดังในแวดวงบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธัญญาธัญเรศ หนิงปณิตา ลูกเกดเมทินี เรียกได้ว่าที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะให้ทุกคนได้มาเปิดประสบการณ์ hang out ด้วยบริการสุดพรีเมียมที่ Classy Thonglor กันค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่สละเวลามาในวันแห่งความรักนะครับรู้เลยว่าทุกคนที่มาในที่นี้ก็คืออาจจะเดทกันมาก่อนแล้ว หรือว่าอาจจะแบบว่าโสดอยู่ <laughs> ก็สถานที่ที่นี่ครับเป็นสถานที่ที่ ทุกคนสามารถมารวมตัวกันได้ครับ ก็จะมีความสุขนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดีๆครับก็คือวันวาเลนไทน์นะครับเป็นวันแห่งความรักนะครับ เราก็เลยอยากที่จะเจอทุกคน เพราะว่าเราอยากได้รับความรักเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะมีพี่หนิงครับแล้วก็มีพี่ธัญญาที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับ แล้วก็พี่ลูกเกดเมทินีด้วยครับผมน้องฉัตรเกิดวันที่ 4 กุมภาครับจริงๆเคยบอกแม่ว่าแม่น่าจะอีกสัก 10 วันอั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าอยากเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับก็ถือเป็นโอกาสอันดีครับ เพราะว่าวันนี้เปิดร้านชื่อร้านว่า Classy Thonglor นะครับก็คือตั้งอยู่บนถนนทองหล่อนะครับเลขที่ 888 นะครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า social club นะครับก็คือว่าสามารถให้ทุกคนใครที่โสดอยู่ก็มาได้หรือใครที่มีคู่ก็สามารถอุ้ยโทษทีนะใครที่มีคู่ก็สามารถมาได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายครับ รวมถึงน้องฉัตรเพิ่งเกิดไปเมื่อวันที่ 4 กุมภาที่ผ่านมาอายุก็ครบ 37 ปีแล้ว ก็ถือว่าวันนี้อยากเลี้ยง birthday ย้อนหลังด้วยครับ กับทีมสื่อด้วยแล้วก็เป็นการขอบคุณทุกๆท่านด้วยครับ จริงๆ เป็นอะไรที่ใหม่มากครับ คือจริงๆมาช่วย support มากกว่า คือน้องฉัตรมีผู้จัดการครับก็คือพี่อิ่ม ซึ่งอยู่ด้วยกันมาประมาณ 15 ปีแล้ว แล้วก็วันนี้ก็คือเป็นโอกาสอันดีที่พี่อิ่มก็จะมีกิจการใหม่ๆนะครับ เราก็มาช่วย support ผู้จัดการเรา ใช่ ก็เลยมาเปิดบิลนิดนึง แล้วก็มาเลี้ยงวันเกิดครับผมสำหรับร้าน Classy นะครับก็เป็นพรีเมียมนะครับ ก็คือหลายๆ คนก็อาจจะเคยไปเที่ยวหลาย ๆ ที่นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าของเราเนี่ยจะมีความแตกต่างเลย คือทุกอย่างจะเป็นพรีเมียมหมดเลย เริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 จนถึงแบบ 2-3 แสนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะ มาเขาเรียกว่าพบเจอกันก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ แล้วก็แบบว่า มีการซื้อของขวัญให้กันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับในร้าน ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับคนที่รักเราแล้วก็คนที่เรารักทุกๆคนเลยนะครับ ดีใจมากๆที่ทุกคนเสียสละเวลามานะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาที่นี่แล้วก็พกความสุขกลับไปนะครับยังไงถ้าเกิดสมมติว่าน้องฉัตรดูแลไม่ทั่วถึงหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับสามารถเดินมาหาน้องฉัตรได้เลย แล้วก็น้องฉัตรมีทีมงานอีกเยอะเลยนะครับที่อยู่รอบๆตัวนะครับสามารถบอกได้เลย ก็อยากให้ทุกคนมา enjoy กันครับครับผมก็สำหรับ ที่เอาแม่เจินมาในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับคือเราก็จะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีเพลงชื่อว่าถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ ซึ่งหลาย ๆ คนก็ร้องได้แล้วก็เคยฟังอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มัน popular มากเลยในโซเชียลคือเปิดไปช่องทางไหนก็เจอแต่เพลงของแม่เจินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเขาเรียกว่าเรียนเชิญนะครับก็คือแม่เจินเนาะมาแปลงโฉม เริ่มจากที่ว่าเราจะเห็นว่าแม่เจินเนี่ยมีแบบหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอยากเอาแม่เจินมาทำให้ดูเป็นดีว่ามากขึ้นน้องฉัตรก็เลยลองไม่เป็นหน้าม้าบ้างสิพอทำไปทำมาก็หลาย ๆ คนก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ว่าเหมือนแชร์ มีความแบบเป็นแบบดีว่าเป็นนักร้องที่แบบว่าโอ้โหแบบ ระดับแบบว่าโกอินเตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกดีใจครับ แล้วก็วันนั้นคุยกับแม่เจินครับว่าอุ้ยแม่เนี่ยเพลงนี้กี่ปีแล้วแม่บอกว่าโอ้โหหลายปีมากเกือบเกือบ10 ปีได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแม่ก็แบบว่าดีใจที่เราเอาเพลงนี้กลับมาทำใหม่ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความฝันเนาะอยากเล่น MV เอง สมัยเด็กๆ เราก็แบบเฮ้ยเราเคยคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนอยากมี MV เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมีการเอาน้องที่รู้จัก ก็มีการเอามาทำ feat เพลงใหม่ แล้วก็มีการเล่น MV เอง <laughs> มีการเล่น MV เองครับ ใช่ แต่งหญิงอีกทีนึงเหรอ กับเพลงแม่เจินทุกคนอยากเห็นไหมครับ
อยากเห็น
<laughs> ไว้มีโอกาสครับ ก็เดี๋ยวไว้จะแต่งอีกทีนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวแต่งบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวทุกคนจำหน้าน้องฉัตรแบบ original ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันเป็นงานที่เราแบบเขาเรียกว่าครั้งหนึ่งอยากจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็ก ๆ เราเคยมโนว่าเคยเอาผ้าขนหนูไหมมาทำเป็นผมอะไรอย่างเงี้ยพอเราโตมาเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มมีเงินเริ่มหารายได้ได้ ก็เลยลงทุนหมดไปประมาณงานนั้นน่าจะหลายแสนอยู่กับการตัดชุดประมาณ 3 ชุด แล้วก็ค่าวิกค่าอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ชอบไหมคะชอบไหม
ชอบนะครับ หลาย ๆ คนก็ชมว่าสวย <laughs> ไม่รู้ว่าจะอวยตัวเองหรือเปล่า แต่ก็ชอบดีครับ แต่ว่ามันถือว่ามันเป็นการทำอะไรที่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบครับ ถ้าเราอยากทำเราก็ทำเลย ชีวิตเราเราต้องหาความสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแคร์คำพูดใครมากอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าในยุคนี้คือเขาเรียกว่าคนที่ได้กำไรคือคนที่หาความสุขได้มากที่สุด คือไม่กล้า เพราะว่าน้องเขาตัวเล็กๆกันหมดเลยของวงPRETZELLE เนาะ แล้วแบบว่าแต่ละคนก็คือเป็น T-pop น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องฉัตรก็ตัวแบบโอ้โห ถ้าแต่งหญิงน่าจะใหญ่กว่าน้องๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่กล้าไม่กล้า เห็น MV ออกมาแล้วครับ ใน MV ก็จะเป็นน้องฉัตรแบบว่าฝึกเต้น ชอบไหมหรอ หนูก็ชอบนะ จริงๆ อยากอยู่ครับ อยากทำ MV ของตัวเองแล้วก็อยากแบบว่าลองเต้นครับ ลองแล้วชอบมากครับ